แปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอาง แปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ประเภทแปลงใหญ่ แปลงใหญ่ปี 2563 สินค้าที่สำคัญคือมะยงชิดและมะปรางหวาน จำนวนสมาชิก 60 ราย พื้นที่ดำเนินการ 279 ไร่ ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมกับการปลูกไม้ผล เพราะเป็นพื้นที่ดอนและพื้นที่ราบเชิงเขา เกษตรกรตำบลศรีกะอางประกอบอาชีพทำสวนและปลูกพืชผักตัดใบ โดยมีการปลูกไม้ผลหลายชนิด เช่น มะม่วง มะปรางหวาน มะยงชิด และไม้ผลอื่นๆ เกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลศรีกะอางปลูกมะยงชิดเป็นไม้ผลหลัก เนื่องจากได้มีเกษตรกรในพื้นที่อำเภอบ้านนาริเริ่มปลูกมะยงชิดพันธุ์ดีคือพันธุ์ทูลเกล้านำมาปลูกในพื้นที่ประมาณพ.ศ. 2538 ซึ่งได้ผลดี รสชาติอร่อย ขายได้ราคาสูง ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกมะยงชิดเพิ่มมากขึ้น และได้มีการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะยงชิดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 ในปีพ.ศ. 2563 จึงเกิดการรวมกลุ่มของสมาชิก จัดตั้งแปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอาง เพื่อเรียนรู้ร่วมกันในการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต พัฒนาคุณภาพมาตรฐาน พัฒนาการตลาด และมีระบบการบริหารจัดการกลุ่มที่ดี ซึ่งแปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอาง ปัจจุบันประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 60 ราย โดยเป็นเกษตรกรหมู่ที่ 1 2 5 และ 6 ตำบลศรีกะอาง มีพื้นที่ดำเนินการเบื้องต้น 279 ไร่ ปัจจัยการนำเข้า แปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอาง มีการสร้างความเข้าใจให้กับสมาชิกเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ กำหนดกฎระเบียบกฎเกณฑ์กลุ่ม การบริหารจัดการและบทบาทหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้อง ทีมผู้จัดการและคณะกรรมการแปลงใหญ่ที่ชัดเจน สร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกในแปลง โดยได้รับการพัฒนาความรู้จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ขับเคลื่อนงานที่มีสปก.เป็นหลัก และมีแปลงใหญ่เป็นนักเรียน รับการถ่ายทอดความรู้ผ่านสปก.หลักและสปก.เครือข่าย โดยสมาชิกแปลงได้เข้าร่วมกิจกรรมถ่ายทอดความรู้และศึกษาดูงาน การพัฒนาสมาชิกเป็น Smart Farmer ในปีงบประมาณ 2563 การพัฒนาเกษตรกรผู้นำภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสปก.ปี 2563 จำนวน 20 ราย การนำสมาชิกเข้าร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสปก.ระดับอำเภอ จัดทำแปลงเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไม้ผลจำนวน 5 แปลง แปลงที่ 1 แปลงเรียนรู้ของนายบุญแทนสะทองแดง เป็นแปลงพยากรณ์ การใช้สารชีวพันธุ์และกับดักแมลงวันผลไม้ พื้นที่ดำเนินการ 3 ไร่ แปลงเรียนรู้ที่ 2 แปลงเรียนรู้ของนายมณวาจรัต เป็นเทคนิคการปลูกมะยงชิดบนพื้นที่ไหล่เขา การใช้เหยื่อพิษกำจัดแมลงวันผลไม้ พื้นที่ดำเนินการ 15 ไร่ แปลงเรียนรู้ที่ 3 แปลงเรียนรู้ของนายสมนึกวงยืน เป็นการวางกับดักแมลงวันผลไม้ การผลิตกิ่งพันธุ์มะยงชิด และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร พื้นที่ดำเนินการ 10 ไร่ แปลงเรียนรู้ที่ 4 แปลงของนายบุญเชิดเอี่ยมศรี เป็นการใช้เทคโนโลยีการกระตุ้นด้วยแสงไฟ และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน น้ำหมักชีวภาพ แปลงเรียนรู้ที่ 5 แปลงเรียนรู้ของนางจินตนาบุญมี เป็นการใช้ระบบน้ำอัจฉริยะ การผลิตไม้ผลแบบผสมผสาน การวางแผนและกระบวนการบริหารจัดการเชื่อมโยงศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสู่แปลงใหญ่ มีการทำแผนพัฒนาเชื่อมโยง โดยสมาชิกแปลงใหญ่เข้าร่วมประชุมเป็นกรรมการสปก.เมื่อสปก.มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ทางแปลงใหญ่จะนำสมาชิกเข้าร่วมทุกครั้ง โดยจะพัฒนาการผลิตมะยงชิดตำบลศรีกะอาง ให้เป็นมะยงชิดต้นแบบที่มีคุณภาพ ขยายผลโดยสมาชิก1ราย จะขยายผลในการเรียนรู้ด้านการผลิตมะยงชิดให้ได้คุณภาพมาตรฐานความต้องการของตลาดจำนวน3ราย แปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอาง มีเป้าหมายและแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน 5 ด้าน ประเด็นที่ 1 การลดต้นทุนการผลิต ลดต้นทุนการผลิตจากเดิม 21,000 บาทต่อไร่ ต้นทุนการผลิตในปีแรกลดลงเหลือ 16,800 บาทต่อไร่ ปีที่ 2 ลดลงเหลือ 12,250 บาทต่อไร่ คิดเป็นร้อยละ 20 เพิ่มปริมาณผลผลิตร้อยละ 30 ผลผลิตเดิม 350 กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตเพิ่มขึ้น 500 กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นประมาณ 150 กิโลกรัมต่อไร่ ทั้งนี้ขึ้นกับสภาพอากาศในแต่ละปี 3. เพิ่มมูลค่าผลผลิต ผ่านการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี GAP ผ่านการรับรองการขอใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI 4. การบริหารจัดการ มีการจัดซื้อปัจจัยการผลิตร่วมกัน เช่นปุ๋ยคอก แคลเซียมโบรอน การจัดจำหน่ายผลผลิตในนามวิสาหกิจชุมชนกลุ่มมะยงชิดตำบลศรีกะอาง การผลิตสารชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มา บิวเวอเรีย และแมตตาเรเซียม ผลิตปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การประชุมหารือแก้ไขปัญหาผลผลิตและการเชื่อมโยงตลาดระหว่างสมาชิกภายในกลุ่มแปลงใหญ่ 5. ด้านการตลาด มีการขายผลผลิตมะยงชิดคุณภาพ โดยมีการคัดเกรดสินค้า การแปรรูปผลผลิตมะยงชิดที่ตกเกรด และการขายกิ่งพันธุ์มะยงชิด ช่องทางการตลาดมีการขายผลผลิตในสวนของตนเอง โดยเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และการขายมะยงชิดแบบออนไลน์ มีการประสานและสร้างความเข้าใจกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ 1. สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านนา และสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก ถ่ายทอดความรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร 2. สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดนครนายก ตรวจสอบวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การผลิตปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ การสนับสนุนโดโลไมต์เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน 3. ตรวจบัญชีสหกรณ์ ให้ความรู้เรื่องการจัดทำบัญชีฟาร์ม 4. กรมวิชาการเกษตร ให้ความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ย วัตถุมีพิษ วัตถุอันตราย และการประเมินแปลง GAP หน่วยงานภายนอกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ 1. ธนาคารเพื่อการเกษตร ให้คำแนะนำการบริหารจัดการกลุ่ม 2. พาณิชย์จังหวัดนครนายก ให้ความรู้ในการพัฒนาเศรษฐกิจ การขายผลผลิต การให้การอนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI 3. สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีชีวภาพและการเกษตร การใช้เมทิลยูจีนอล สารล่อแมลง กำจัดแมลงวันผลไม้ การปล่อยแมลงวันหมัน 4. เคอรี่เอ็กเพรส ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดส่งวัตถุผลผลิตทางการเกษตร 5. องค์การบริหารส่วนตำบลศรีกะอาง ให้การประชาสัมพันธ์ในการจำหน่ายผลผลิตมะยงชิดภายในตำบลและพื้นที่ข้างเคียง 6. วิทยาลัยเทคนิคนครนายกสอนเรื่องการทำ QR Code ของแต่ละสวนให้กับเกษตรกรผู้นำ สื่อสารกับสมาชิกแปลงใหญ่ กลุ่มแปลงใหญ่มีการประชุมอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การดูแลรักษา การบริหารจัดการกลุ่ม การแก้ไขปัญหาต่างๆของกลุ่ม และหากมีเรื่องเร่งด่วน จะแจ้งข้อมูลผ่านกลุ่มไลน์กลุ่มแปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอาง การดำเนินการและผลตามกิจกรรม มีการดำเนินการตามแผนและกิจกรรมที่ตั้งไว้ คือ 1. การลดต้นทุน มีกิจกรรมที่ดำเนินการตามแผนลดต้นทุนคือ สมาชิกแปลงใหญ่มีการนำดินให้สถานีพัฒนาที่ดิน หน่วยบริการดินปุ๋ยตรวจ และใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ร่วมกันผสมปุ๋ยใช้เองจำนวน 60 ราย คิดเป็นร้อยละ 100 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด ชิกแปลงใหญ่มีการป้องกันกำจัดโรคและแมลงโดยวิธีผสมผสาน ใช้สารชีวพันธุ์ เช่นการร่วมกันกรีดเชื้อไตรโคเดอร์มาและบิวเวอเรีย การทำกับดักแมลงวันผลไม้ สมาชิกมีการร่วมกันทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพ เพื่อไว้ใช้สำหรับแจกจ่ายสมาชิกภายในกลุ่ม บำรุงต้นมะยงชิด สมาชิกได้รับการถ่ายทอดความรู้เรื่องการผสมแคลเซียมโบรอนไว้ใช้เอง ทำให้สามารถลดต้นทุนไปได้ค่อนข้างมาก เนื่องจากแคลเซียมโบรอนในท้องตลาดมีราคาที่สูง เพิ่มผลผลิตตามกิจกรรมของแผน มีกิจกรรมที่ดำเนินการตามแผนการเพิ่มผลผลิตดังนี้ 1. ใช้วิธีการติดไฟเพื่อส่งเสริมให้มะยงชิดติดดอก 2. การให้น้ำมะยงชิดและมีแปลงต้นแบบในการใช้ระบบน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ 3. การห่อผลมะยงชิดเพื่อลดความเสียหายของผลผลิต 4. การปรับปรุงบำรุงดิน 5. การผสมการใช้แคลเซียมโบรอนเพื่อให้มะยงชิดติดผลให้มากขึ้น 6. การดูแลรักษามะยงชิดตามปฏิทินการดูแลรักษา 7. การศึกษาดูงานมาประยุกต์ใช้ในการดูแลเพื่อให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นคุณภาพดี ราคาดี และรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาคุณภาพตามกิจกรรมของแผน มีกิจกรรมที่ดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพดังนี้ 1. รับการอบรมความรู้ ในเรื่องการผลิตมะยงชิดที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาด 2. ผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย GAP จำนวน 40 ราย 3. ผ่านการรับรองการใช้ เครื่องหมายสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI มะยงชิดจังหวัดนครนายกจำนวน 60 ราย การตลาดตามกิจกรรมของแผน มีการจำหน่ายผลผลิตมะยงชิดที่มีคุณภาพ มีการคัดเกรดสินค้าเพื่อให้ได้ราคาที่สูงขึ้น แยกตามขนาดผล 2. มีการแปรรูปผลผลิตมะยงชิด เช่นมะยงชิดลอยแก้ว มะยงชิดกวน 3. มีบรรจุภัณฑ์ของกลุ่มเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้า 4. เกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่มะยงชิด มีการจำหน่ายมะยงชิดผลสดจำนวน 60 ราย และจำหน่ายกิ่งพันธุ์มะยงชิดคุณภาพจำนวน 1 ราย 5. ไปศึกษาดูงานณกลุ่มผู้ปลูกมะยงชิดจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก มหาวิทยาลัยนเรศวร ทำให้กลุ่มแปลงใหญ่สามารถวางแผนการผลิต พัฒนาคุณภาพผลผลิตให้ได้ตามความต้องการของตลาด และใช้หลักตลาดนำการผลิต การบริหารจัดการตามกิจกรรมของแผน 1. มีการบริหารเรื่องการจัดเก็บเงินกองทุนของกลุ่ม จากการได้รับสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐและการระดมหุ้นของสมาชิกเกษตรกรแปลงใหญ่ 2. พัฒนาคณะกรรมการให้มีความรู้ด้านการบริหารจัดการเพิ่มขึ้น เพื่อพัฒนากลุ่มให้มีความเข้มแข็ง 3. มีการตรวจเยี่ยมแปลงไม้ผลของสมาชิกเกษตรกรอื่นๆ ผลลัพธ์ ด้านการลดต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตเดิม 21,000 บาทต่อไร่ ต้นทุนการผลิตในปีแรก 16,800 บาทต่อไร่ และในปีที่ 2 12,250 บาทต่อไร่ ด้านการเพิ่มผลผลิต ผลผลิตจากเดิม 350 กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มผลผลิตเป็น 500 กิโลกรัมต่อไร่ ด้านคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย GAP จำนวน 40 ราย ผ่านการรองรับการขอใช้เครื่องหมายสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI มะยงชิดจังหวัดนครนายกจำนวน 60 ราย ส่งผลให้มะยงชิดของกลุ่มแปลงใหญ่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคเพิ่มขึ้น ด้านการตลาด มะยงชิดของสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ ส่วนใหญ่ไม่พอจำหน่ายให้กับผู้บริโภค โดยจะขายที่สวนของตนเอง เปิดให้ลูกค้าเยี่ยมชมสวนเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และมีการขายผลผลิตในช่องทางออนไลน์ รวมทั้งจำหน่ายสินค้าในงานมะยงชิดมะปรางหวานของดีจังหวัดนครนายก การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ 1. การติดหลอดไฟในการชักนำให้มะยงชิดติดช่อดอก 2. นำงานวิจัยไปต่อยอดในการพัฒนาการผลิต เช่นการใช้แคลเซียมโบรอนในการฉีดพ่น เพื่อให้มะยงชิดติดผลดีขึ้น 3. เกษตรกรรมแม่นยำสูง เช่นการตรวจวิเคราะห์ดินและการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การสำรวจแมลงศัตรูพืชเป็นการพยากรณ์แจ้งให้สมาชิกทราบ มีการสร้างแปลงเรียนรู้ในการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพสมาร์ทฟาร์ม 4. การเพิ่มช่องทางและโอกาสทางการตลาด สมาชิกแปลงใหญ่มีการขายมะยงชิดผ่านช่องทางออนไลน์ ทาง Facebook ในชื่อวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอาง 5. การสร้างแบรนด์ของตนเอง จัดทำกล่องบรรจุภัณฑ์ วิสาหกิจชุมชนมะยงชิดตำบลศรีกะอาง เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคที่สามารถซื้อฝากเป็นของที่ระลึกได้ ความยั่งยืน แปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอาง มีโครงสร้างของคณะกรรมการที่ชัดเจน กลุ่มเกษตรกรมีความสามัคคี พร้อมใจการพัฒนาอาชีพของตนเอง รวมไปถึงการพัฒนาชุมชนตำบลศรีกะอางให้ดีขึ้น พร้อมเรียนรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ และนำมาปรับใช้ต่อยอดสร้างรายได้ทางการเกษตรให้เพิ่มสูงขึ้น กลุ่มแปลงใหญ่มะยงชิดตำบลศรีกะอางจึงมีความเข้มแข็ง และเป็นหนึ่งในกิจกรรมของสปก.เครือข่ายตำบลศรีกะอาง เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ได้จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มมะยงชิดตำบลศรีกะอาง เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2562 การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนและประหยัด มีแปลงเรียนรู้ต้นแบบระบบน้ำ โดยการใช้น้ำอย่างมีคุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดในแบบระบบสมาร์ทฟาร์ม ลดการใช้สารเคมีที่มีผลเสียกับสิ่งแวดล้อม เกษตรกรได้ลดการใช้สารเคมี โดยปรับวิธีการในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช โดยการใช้สารชีวภัณฑ์ กิ่งมะยงชิดที่ตัดแต่งนำมาบดย่อยเป็นปุ๋ย เป็นการลดการเผาในพื้นที่การเกษตร